สวัสดีครับ สวัสดีอย่างที่เราบอกนะ ว่าวันนี้พี่ไม่ขีด Channel นะครับพี่ไม่ขีดก็เพจของพี่ไม่ขีดของเราก็จะมีรายการใหม่ ชื่อว่ารายการคุยกันเจี๊ยวอ่าสวัสดีสองคนด้วยนะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ปรินเตอร์ไม่ได้มาคนเดียววะบอกก่อนว่าปรินเตอร์ไม่ได้มาคนเดียวก็จะมีเพื่อนมาอีกนะไอ้อย่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราเรียกเพื่อนมาเลยละกันนะครับโอเคสำหรับรายการคุยกันเชียวคุยสำหรับรายการคุยกันเจี๊ยวของเรานะครับ จะมีเพื่อนอีกสองท่านที่จะมาพูดคุยกันนะครับ และก็เป็นใครไปไม่ได้สำหรับท่านแรกปรบมือกับลูกนกกันชนัทไอบา
สวัสดีค่ะ เป็นไรอ่ะ
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนตอนเนี้ยปล่อยให้เขาอยู่นานไม่ได้ <laughs> เพราะว่าน่าจะเยอะ
พี่แขกรับเชิญอีกเหรอ
ไม่ได้แขกรับเชิญหรือว่า เป็นเพื่อนคุยกันคุยเป็นเพื่อนคุยปรบมือให้กับ Dantty แท็กซี่เรียกเมีย
ทำไม
สวัสดีค่ะ
ทำไม production มันใหญ่จัง
ไหนบอกว่าจะแต่งหน้าเบาๆ
รอจนเน่าแล้วเนี่ย
เลยอ่ะ
รอจนเน่า
เดี๋ยว
ไหนบอกจะ
แล้วเนี่ย
ไหนบอกวันนี้ห้ามแต่งหน้า
แล้วทำไมปากข้างล่างสีหนึ่งข้างบนสีหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน
เพราะว่าตอนเนี้ยข้างล่างอ่ะเริ่มเน่าแล้วเริ่มลำข้างบนแล้วข้างบนยังไม่เน่าไง
ถามก่อนว่าวันนี้ทำไม บอกว่าห้ามแต่งหน้าแต่หน้าตัวเองเป็นแบบนี้เดี๋ยวก่อน
จริง งงมาก
นี่ไม่ได้แต่ง อันนี้ไม่ได้แต่งเอาจริงๆอันนี้ไม่ได้แต่ง
งงนะเอาดิ
ถ้าไม่เชื่อ เช็ดให้ดูได้เลยถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อเช็ดให้ดูได้เลย
เอาทิชชู่เปียกสิ
เช็ดให้ดูได้เลย
แขกสวยมากค่ะนี่ปกรณ์บอกว่า
ไม่มีอะไรติดออกมาเลย
ลูกสาวปกรณ์บอกว่าแขกสวยมาก
อืม
อุ๊ย แขกหมายถึงหนูหรือพี่ลูกนก
เปล่าแขกชุดสาหรีที่อยู่ด้านหลังหนูสีส้มอ่ะ ก่อนขอบอกนะครับสำหรับ รายการนะครับรายการของเราคุยกันเจี๊ยวเนี่ยก็จะเรียกเพื่อนมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อ topic ซึ่ง topic วันนี้ของเราก็คือเรื่องของ first time หรือว่าครั้งแรก
เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันอันนี้เชิญกูมาหรือลากกูมาแกงเอาดี
อุ๊ย
<laughs> ทุกคนจะต้องมาพูด
นี่ไม่รู้เอาจริงๆ ไม่ถ้าคุยถ้าคุย topic เรื่องเนี้ยนี่คุยไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่เคย
ๆทำไมอ่ะ
อุ้ยมีเสียงสะท้อนลูกสาวเสียงสะท้อนที่ใคร
นั่นน่ะสิ
เสียงใครอ่ะ
อยู่สะท้อนเถอะแม่ สะท้อนเถอะแม่
อ่ะเดี๋ยวเราถวายไหว้เจ้าที่ก่อน
สะท้อนอยู่ปะ
ฮะ ไม่สะท้อนแล้ว อ่ะ
ไม่ได้กลัวเหรอ
พออีต่อมาสะท้อนเลยจ้า อีเต่าอีเต่ามาสะท้อนเลยงงมากมึงน่ากลัวมาก ฮัลโหลพูดสิ
ทานโทษค่ะ
ได้ยินยัง
เออไม่สะท้อนแล้ว
ดี อืม
อ่ะแล้วตอนแรกทำไมมือถือสะท้อนแล้วดูกล้องโน้ตบุ๊กเฮี้ยมาก
พิสิทธิ์เรื่องมาสิคะว่าจะให้เขาใครเล่าเรื่อง first time การเสียตัวครั้งแรกคนแรก แบบว่ารักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะให้เต้าพิสิทธิ์ให้เต้าปรบมือ ไอ้เงี้ยอย่างเงี้ยเสียตัวครั้งแรกจบ เล่าเลย
โอเคการครั้งแรกใช่ไหมเรานัดจากบีทอ บอกแล้วว่าการโดนเยของเราอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการเป็นแฟนหรือ puppy love หรือยังไง
อืม
มันเกิดจากการแบบที่เราไม่เต็มใจเราโดนข่มขืน
เออ
คืออย่างนี้แม่มันพูดได้หรอมันดราม่านะ
อ่ะมึงไม่ต้องเล่าแล้วอ่ะเรื่องนกเลยจบ
มันคือ มันคืออาชญากรรมหน้าหนึ่งนะอันเนี้ยมันคือข่าวอาชญากรรมเลยนะ
อ่ะไหนเล่าสิเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
คือ เราก็วันนั้นใช่ไหมเราก็เปลี่ยวๆแล้วก็นอนตอนนั้นเรายังอยู่เออบ้านเพื่อนคนนึง บ้านเพื่อนคนนึงเป็น
เพื่อนเขาอยู่ในไลฟ์สดไหมเพื่อนคนนั้นอยู่ในไลฟ์สดดีไหม
ชื่อ อยู่อยู่เป็นชื่อเออชื่อย่อฉอชิงชื่อฉอชิงแล้วก็ยังอาศัยอยู่
Okay.
อ่า
กับเขาอยู่ใช่ไหมเออแล้วก็แบบยังเป็น homeless ตอนนั้น แล้วก็แบบว่าเฮ้ยตอนนั้น บ้านเพื่อนก็ไม่มีใครอยู่เลยเราอยู่คนเดียวเงี้ยตอนดึกๆประมาณตอนเที่ยงคืนตอนนั้นน่ะ เที่ยงคืนเราก็แบบ เอ้ย แล้วก็เปลี่ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะนั่งดูทวิตเตอร์เอยอะไรเอยไปอย่างเงี้ยเราก็แบบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแฟนแฟนคลับบอกว่าทำไมไม่แจ้งปวีณาคะ
ฉันก็ เปิด BeeTalk เลยตอนนี้มี BeeTalk อยู่ หาผู้ชายมา แล้วผู้ชายอ่ะก็อยู่แบบ อยู่อีกตึกนึงอะไรเงี้ยในตอนนั้นพอมาถึงปุ๊บเราก็กะว่าเออเราก็เราก็ไม่ได้ตกลงใช่ไหมว่าเราจะแบบว่า เอออมเคหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยนางก็เข้าใจว่า นางก็คือกะจะมาเย็ดเต็มที่เลยอะไรเงี้ยพอจะบัวเสร็จ
หลายบัว อืม
พอบัวเสร็จปุ๊บนางก็ลักษณะของเอ่ออวัยวะเพศนางใช่ไหมองคชาตของนาง เออเขาเรียกว่าเครื่องเพศลักษณะเครื่องเพศของนางอะ เครื่องเพศคือเป็นลักษณะเออควักขี้อ่ะควักขี้แบบลักษณะเนี้ย ลักษณะเนี้ยคือควักขี้อย่างเงี้ย
คืองององุ้มลงเหรอคือมันโค้งลงอย่างนี้เหรอ
เครื่องเพศหรือว่ารถตักดินก็ไม่รู้อีดอกควักเนี้ยคูคูดคูดอย่างเงี้ย
รถแมคโครเหรอแม่ รถแมคโครเหรอ
เออนึกว่ารถแบ็คโฮแบบว่าควักดินอย่างเงี้ยแม่ แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็บัวตอนแรกเราก็กะว่าเออบัวเสร็จแตกเสร็จก็จะไปใช่ไหมผู้ชายไม่ยอมผู้ชายจับขอเอาหน่อยดันลงเตียงปึ้งขึงปั้ง
อืม
สองแขนขึ้นเนี่ยขึงปั้ง
เออ ค่ะ
จับแหกขาชนวีปุ้งอุ้ยทำไงดีอ่ะ ต้องโดนแน่เลยตอนวันนี้ต้องยังไงต้องโดนแล้วเรารักษาพรหมจรรย์มาตอนแบบยี่สิบกว่าปีอ่ะตอนนั้นอ่ะ เสร็จปุ๊บแล้วแบบผู้ชายก็แบบแบบลบเราอย่างเงี้ยเราหรือว่าจะต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ นี่ก็แบบพนมมืออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือขอแบบว่าไม่เอาได้ไหมเดี๋ยวให้เงินห้าร้อยให้เงินก็คือต้องแลกเงินกับอย่าเอาฉันอะไรเงี้ยอย่าเอาตูดกูนะอะไรเงี้ยผู้ชายก็ไม่ยอมผู้ชายก็แบบอุ้ยเลียนงูนปัดแบบปัดหูยขึงขังขึงขังขึงขังไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องเอายังไงก็ต้องเอาตอนแรกผู้ชายถามก่อนว่า มีมีมีถุงไหมมีถุงยางไหมนี่ก็บอกว่าไม่มีพอบอกว่าไม่มีเพราะว่าเพื่อที่จะบอกว่าเออถ้าไม่มีก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อื
เออ
อ่าฮะ
ม
ปรากฏว่าผู้ชายก็เอาค่ะ
จริงเหรอ
ยอสอ
เอาสด
เอาเลยเหรอ
ยอสอเลยเหรอ
อืมยสตน ยสตนไปเลยสดเลยแล้วนี่ก็แบบอุ้ยจิบ สนั่นไปหมดแม่
ไม่แล้วเขาไม่ใส่แบบน้ำลงน้ำลายเควงเควายไม่มีเหรอ
นางไปหยิบไอ้นี่มาให้คือตอนนั้นน่ะมีเอ่อ baby oil ใช่ไหม baby oil อะไรเงี้ยแบบเบบี้ไมอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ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 
ก็เอา baby oil อะมาให้นางใส่คือตอนนั้นไม่มี เค วาย ไม่มีสารไม่มีเอ่อเจลหล่อลื่นอะไรเงี้ยก็ใช้
ใส่ใส่ใส่นี่นางใส่นางใส่คอหรือว่าใส่มือ
ใส่คอนางใส่ที่ใส่ที่รวยใส่ที่รวยคุยนางอะไรเงี้ย
อ๋อ รวย ที่รวยคุยเออ
เออใส่ที่รวยคุยนะนางก็สอดใส่นางก็เริ่มสอดใส่ก็เริ่มดันเข้ามาดันเข้ามาแล้วเราอ่ะเหมือนคนจุกขี้ใช่ปะ มันแบบครั้งแรกมันเหมือนแบบจุกขี้อ่ะแบบว่า แบบดันเข้ามาแล้วก็อุ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บผู้ชายก็แบบค่อยๆดันค่อยๆดันแล้วก็โยงเงี้ยแล้วก็โยงตัวหนีเงี้ยโยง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  ผู้ชายก็ดันเข้ามาแล้วมีจังหวะหนึ่งที่เราแบบถามถามว่า ขี้ออกมาไหม <laughs> หรือว่าวันนั้นอะครั้งแรกเราก็ไม่แถมทองนะเราก็ไม่เราก็ไม่
เธอ
ที่แตกขี้ไหลนะ
ไม่แล้วผู้ชายเสร็จไหมผู้ชายเสร็จเสร็จในการมารมณ์ไหม
เสร็จค่ะ ประมาณห้านาที
แล้วแล้ว
ห้านาทีไม่ถึงห้าไม่เกินห้านาทีนะก็แตกเพราะว่าแบบแบบฟิตมากอะไรอย่างเงี้ย
เรามาเล่าเรื่องเราก่อนสำหรับอ่ะเป็นเราเป็นแม่คนที่สองก็ได้ แม่คนที่สองแม่สั้นๆแม่ก็คือว่าสำหรับ first time ของแม่ก็คือ
เล่าให้ดีนะ
ใช่ first time ก็คือแบบว่าเป็นครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่แบบมีการแบบว่าเอารถไฟเนี่ยเข้าไปจอดในถ้ำลิเจียของแม่ ซึ่ง
อืม
ความรู้สึกเล่าเลยนะไม่ถามว่านัดจากไหนอะไรยังไงนะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ พิรุธอะไร ไม่เคย
ความรู้สึกก็คือ
อ่ะ
เรารู้สึกเลยว่าคนที่เราจากการที่เราทำงานในสถาบันการพยาบาลมาเราก็อาจจะไม่รู้จักคำว่าบล็อกหลัง แต่เขาบอกว่าอาการก็คือจะชาตั้งแต่กระดูกสันหลังลงไปที่ปลายประสาท ปลายนิ้วเท้า
อุ้ย
สิ่งที่ฉันรู้สึกคือเหมือนคนบล็อกหลัง เธอมันชาไปหมด คือแบบข้างซ้ายเนี่ยชาข้างขวา
กาแฟ
กาแฟ
แล้วตอนนั้นน่ะฉันไม่ได้ใช้วัสลีนฉันไม่ได้ใช้ oil ฉันไม่ใช้เลยรู้ว่าฉันใช้อะไรให้เธอเดา
อะไร
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
สปริงซอง
น้ำน้ำมันพืชป้า
น้ำมันพืช
ฉันใช้ โลชั่นยี่ห้อ วอซอลอไม่ใช่กนย
ไว้
คานิเย่
สูตรแบบ
ที่มันเป็นเลมอนอ่ะ
สูตรแบบมะนาวสูตรอะไรอย่างนี้หรอ ที่เป็นสูตรแบบ
ใช่แล้วเธอ แล้วพอเวลามันแบบโดนเนื้อเยื่อเธอมันจะแสบ แสบเหมือน
อืมมันกัด มันมีกรดไงมันมีความกัดไง
Wow.
มันแสบมากแสบจนแบบ แล้วฉันก็แบบฉันก็อ๋ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วผู้ชายก็นึกว่าอุ๊ย ครั้งแรกมันจะต้องแบบ ฉันแบบได้แบบว่า เปิดซิงสาวบริสุทธิ์นางก็เลย เอา กดครีมอีกปั๊บปั๊บปั๊บโดยที่กูไม่รู้ ป้ายไปอีก
ป้ายคือเข้าในรูแน่เลยเหรอ
แล้วเข้าใจเนาะ ป้ายป้ายไปที่ของของเขาโป๊ะไปที่ของเขาแล้วก็โป๊ะไปในรูฟุกแล้วเข้าใจ feel ว่าฉันก็แบบเด้งขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เข้าใจว่า แบบ ความแบบมารยาริษยาของหญิงสาวผู้เคยมีอะไรครั้งแรกต้องแบบเล่นตัวเป็นธรรมดาเปล่ากูแสบตูด เป็นครั้งแรกที่ ที่ไม่มีแบบว่าไม่แถมทองนะทำในเจียฉันโดนขุดทองไปหมดแล้วจะไม่แถมทองครั้งนี้ฉันไม่แต่แต่ฉันรู้สึกว่า ฉันต้องนอนตะแคงเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะลุกเพราะว่า
Wow.
อืม
มันขามันชามากเลย
ครั้งแรกที่โดนเนี่ย
ได้
ตอนอายุเท่าไหร่
อุ้ยเป็นคนเสียตัวช้าเป็นคนโดนตอนประมาณ ปีหนึ่ง ก่อนจะก่อนจะจบเบรกก่อนจะไอ้ก่อนจะปิด episode นี้พี่ลูกนกค่ะเร็ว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 
ถ้ากูเล่าน่ะคือกูดูล่ามแต่เด็กเลยอ่ะ first time ครั้งแรกเหรอ
ใช่จ้า
มึงตอนแรกกูเด็กมากเลยนะเชื่อหรือเปล่า
อ่ะ
เชื่อเพราะมึงเป็นคนแกโด
ใบก่อนอยู่ประถมหรือมัธยมประถมหรือมัธยม
ประถม
อุ้ย ประถมต้นประถมปลายประถมกลางประถมยังไง
ประถมปลายมหกตอนเทอมสองก็ โรงเรียนต่างจังหวัดไงมันก็แบบคาบคาบจะแบบคาบเย็นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบครูก็ปล่อยไปทำแปลงเกษตรอะเนาะเออแปลงเกษตร อืมก่อนหน้านั้นกูกับเพื่อนก็นั่งมันจะเป็นแบบนั่งโต๊ะข้างกันเลยเออนั่งโต๊ะข้างกันแล้วก็ก็อากาศก็เย็นๆก็แบบว่า ก็แบบว่าเริ่มเริ่มแบบ จับกันไปจับกันมาเด็กประถมมายังไม่รู้ประสิทธิ์ประสาทไงก็จับกันไปจับกันมาทีนี้มัน activate ขึ้นมา เออมันแข็งแล้วเพื่อนมันก็ปล่อย
อันนี้คือนั่งจับนั่งจับในห้องเรียนเหรอนั่งจับในห้องเรียนเหรอตอนแรกอ่ะ
นั่ง นั่งในห้องเรียนเล่นๆกันก่อนเล่นกันก่อน
อ่า
มันก็แข็งตัวแล้วมันก็มันก็ให้จับให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็ พอคาบบ่ายขุดวิชาขุดแปลงเกษตรอีนี่กับเพื่อนก็สะกิดกันแล้วแล้วบนห้องเรียนอ่ะมันก็จะมีห้องแบบเป็นห้องย่อยแต่ก่อนมันเป็นห้องอนุบาล ห้องพยาบาล เออเป็นห้องพยาบาลแล้วทีนี้ก็มันก็จะมีเตียงอยู่อะเนาะเออ
อืม
กระเทยก็ลากเพื่อนก็ไปถวายบัวหนึ่งแมตช์
บนเตียงที่เป็นเตียงพยาบาล
อ๋อตอนนั้นเรียนเรื่องรามเกียรติ์เหรอฉันไม่ถวายบัว
เตียงพยาบาลเนี่ยในห้องมันจะเป็นห้องกั้นเล็กๆไงเธอก็เพื่อนอีเพื่อนที่เหลือก็ลงไปขุดแปลงเกษตรขุดกระเจียวจ้าจ้าจ้าแล้วอีนี่กับเพื่อนเพื่อนคนที่เล่นด้วยกันอ่ะเออ
อืม
ก็ลากกันไปในห้องพยาบาลว่าจะมีเตียงใช่ไหมก็โขกถวายบัวกันสองคนแล้วทีนี้ไม่คิดไม่ฝันว่ามันอ่ะจะสามารถสอดใส่เข้ามา คือเราก็มึงด้วยภาษาเด็กอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงใช่ปะมันก็
เออ
มันก็ถุยน้ำลาย
ทำไง
มันก็ถุยน้ำลายใส่ รวยคุยของของมันไว้แล้วมันก็เสียบเข้ามากูกู แล้วแบบ เจ็บแบบเจ็บแบบทรมานมาก
เดี๋ยวโว้ย
มันเจ็บแบบว่ามันมันเจ็บแบบครั้งแรกอ่ะเออแล้วทีนี้ก็ กลับบ้านไปค่ะเข้าห้องน้ำแทบจะเป็นลมเพราะว่าเรานั่งโถยองๆใช่ไหมแล้วเลือดมันก็แบบติ๋งติ๋งติ๋งลงอ่ะก็โอ๊ย นั่นแหละก็คือคนแรกและก็ปลายเทอมแล้วใช่ไหมแล้วก็ ต่อมาก็เรื่อยๆบางทีเพื่อนมันก็ไปแบบไปทุ่งนาถ้าบ้านเราอ่ะผ่านทางที่จะไปทุ่งนามันมันก็แวะหาเราก่อนทุกเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แล้วก็กินกันริมทุ่งนาเลยเหรอ
กินยั่วอยู่นะ
เอาดีๆกินกันริมทุ่งนาเหรอ
แล้ว ทุ่งนาไม่เคยแต่ในสระเคย
สระอะไรสระว่ายน้ำสระบัวหรืออะไร
มึงเคยเห็นต่างจังหวัดที่มันเป็นสระสระเลี้ยงปลาไหม
เหมือนบึงเหมือนอะไรอย่างนี้เหรอในเหมือนบึงที่เขาเลี้ยงปลา
มันบึ้งเออแล้วก็แล้วก็แอบแอแอบแอลงไปเล่นน้ำกันแอบแอลงไปเล่นน้ำกันแล้วก็มุด <laughs> แล้วก็มุดน้ำพี่หลอก มุดน้ำลงไปถวายบัวในน้ำ
แล้วก็เยอะ
ดำน้ำดูดครวยได้มึงมันแบบสมัยนั้นมันเด็กอ่ะมหกกำลังจะขึ้นมหนึ่งคือแบบอู้อยากรู้อยากเห็นแล้วอ่ะ คือแบบตอนนั้นคือปอดแข็งแรงมากเพราะว่าดำน้ำเป็นแบบเกือบเป็นนาทีอ่ะดำน้ำลงไปคือแบบ ดำน้ำปากคนฮึบแล้วมุดเราขึ้นมาฮึบอีเพื่อนมันก็ฮึบลงไป
ผลัดกันอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> พอสักพักมันก็ <laughs> เปลี่ยนกันจ้า
อุ้ยงงอ่ะ
ผัดกันขึ้นผัดกันลง
กัดกัน
นี่ตัดภาพไปเนี่ยคือฉากฉากไอ้นี่เลยนะขวัญเรียมเลยนะแสนแสบเลยนะหม่อมน้อยเลยนะ
ยิ่งกว่าขวัญเรียมค่ะกูบอกเลย
งงนะ
แล้วมีครั้งหนึ่งแบบด้วยความที่เราเด็กอ่ะแล้วแบบมันไม่มีเจลมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันฝืดอ่ะ คือแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูก็จับเพื่อนกูพลิกเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่กูแบบว่าโดย
เริ่มลุกเหรอ
กู first time ปหกกูงงมาก กูถึงบอกไงว่ากูดูล้านไปเลยจ้ะ
อ่ะโหวตเลยโหวตนะคะ เรื่องของใคร
อ่ะ
ถือว่า ประทับใจมากที่สุดนะคะโหวตโหวตโหวต
มีกรรมการ มี guest มาไงกรรมการ
ที่เราเชิญ
สวัสดีค่ะแม่ต้นส้ม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ที่เรา อ่ะ
อืม
คุณต้นส้มคะอยากจะให้เป็นกรรมการให้หน่อยว่าเรื่องทั้งสามเรื่องที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ใครอันดับสามอันดับสองและอันดับหนึ่ง
ตอนที่เราฟังของของน้องแดนใช่ไหมแล้วเราก็มาฟังของปิ้นน่ะเราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะอีแดนอีแดนพีคเพราะว่าแบบอ่ะโดนโดนข่มขืนอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่าฮะ
Okay.
แล้วตลอดชีวิตนี้ที่กูรู้จักอีลูกนกมากูไม่เคยรู้ว่ามันมี part นี้ในชีวิตมึงกูก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยปหกอ่ะมึงนึกออกไหมเซอร์ไพรส์ว่าแบบเซอร์ไพรส์เรามีความรู้สึกว่าภาพแบบ
ปหก
ภาพปริ้นกับภาพอีแดนอย่างเงี้ยคือคือแบบแรดกว่าอีนกไงนึกออกปะแบบภาพในหัวเราอ่ะเออ แต่หมายถึงว่าแบบอีนกเขาแบบดูนิ่งๆดูแบบดูไม่น่าแรดไง เออ
อืมตัวแรกเลยอ่ะ
มันเล่นกับ
ตัวแรกเลยนะตัวหวานเนี่ย
หรือกู หรือว่ากูมองมันผิดไปใช่ไหม
ไอ้สัตว์
แม่มึงก็อีมะกรูดอะ
ไม่ใช่แค่แม่ ทุกคนก็มองอีนี่ผิดไป
ใช่ไม่ใช่แค่แม่กูเชื่อเลยคนที่ดูไลฟ์สดตอนเนี้ยก็มองคิดว่านกเป็นคนเรียบร้อยแต่จะบอกเลยว่าที่เราเนี่ยดูเป็นคนแรกเพราะว่าหนึ่งใบหน้าเราได้ไงใบหน้าเราหากินได้เราก็เลยดูแรก
คือเราอะเล่นหูเล่นตาเก่งไงปิ้นเข้าใจป่ะเออก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะถ้าให้เราจัดอันดับใช่ไหมอันอันนี้เฉพาะส่วนตัวเรานะเรามีความรู้สึกว่าเราให้อีนกเป็นเป็นแบบแรด number one เพราะว่า peak สุดเพราะว่าเราเออต้องยกให้ปรบมือเหมือนได้
มอบมงมอบมงโน้ตตัดภาพตัดภาพใหญ่มอบมงตัวเองตัดภาพ
มอบมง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  ครับมงคือ แล้วก็ อันดับสองเราว่าเราต้องให้น้องแดน เพราะว่าเออเพราะว่านาง
เป็นรองหนึ่งเนาะเออ
นางไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะนางไม่ได้อยากจะไปถึงขั้นนั้นน่ะปินอารมณ์ประมาณว่าแบบเออนางไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ
อืม
เราไม่ได้อยากวันตอนนั้นเราไม่ได้อยากแต่เรา เรา เรา
เราเราเลี้ยงงุนเหรอ
<laughs> เรียนงูนอ่า
เออ ส่วนของปีน่ะเราให้เป็น number three เนี่ยวันเนี้ยเราผิดคาดมากเลยเรารู้สึกว่าเราได้รับเกียรติมาเป็นแบบ
ขอบคุณ
คนที่แบบมาโหวตใช่ปะเราคิดว่าอีปินต้อง peak อีปินต้อง peak ในใจกูคือแบบอีปินต้อง peak
ก่อนจะจากกันไปนะคะขอ
Okay.
ทิ้งท้ายเรื่องของกรรมการสักหนึ่งเรื่องค่ะครั้งแรกเป็นไงคะ
<laughs>
ไม่ได้หนูไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้ตอนบีบสคริปต์ไม่ได้บีบกันแบบนี้
ขอขอบคุณคุณต้นส้มมากๆค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณต้นส้ม
ขอบคุณค่ะเป็นเกียรติมาก บ๊ายบาย
จ้า อ่ะก่อนจะจากกันวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักเลยค่ะ
ผู้สนับสนุนหลักค่ะอนุวัฒน์วินแบงคอกค่ะ
อนุวัฒน์บินแบงคอกที่ชุดสวยๆนะคะที่ไม่ได้ส่งมาให้เราใส่นะคะ
ขอบคุณกันธนัทไอบาร์สตูดิโอค่ะ
<laughs> นะคะไอบาวนะคะ
กันธนัทไอพราวนะคะ สักคิ้วสวยๆที่เราก็เขียนเองนะคะไม่ได้สักให้เรา
ขอบคุณ
<laughs>
อีสานลำเพลินตอบปูนค่ะ
ขอบคุณอีสานลำเพลินนะคะที่ทำอาหารอร่อยๆที่ไม่ได้ให้เราฟรีเราก็เสียตังค์กินนะคะ
อ๋อแต่เขาไปกินได้นะคะที่บางซื่อ
ขอบคุณต้นคูณ ต้นคูณโฟกซองค่ะ
ขอบคุณต้นคูณนะคะที่ก็แจกเหล้าฟรีตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ไม่ใช่โต๊ะเราค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ถ้าสมมติเราคำพูดคำจาของเรานะคะ
แต่ไม่ใช่ตัวเรา
ถ้าสมมติว่าเอ่อไปกระทบกระทั่งหรือว่าไม่เพราะนะคะ ต่อบุคคลที่ดูอยู่แต่อย่างไรก็บอกเลยต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะฝากติดตามเพจพี่ไม่ขีดแล้วก็สำหรับ
อ๋อ
อี พี นี้ก็จะไปอยู่ใน channel ของ YouTube ที่มีชื่อ channel ว่า
ช่องเจี๊ยวจ๊าว Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัพลงในไปช่องเจี๊ยวจ๊าว Channel นะคะ ไปกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ค่ะก็ฝากเจอเจ้า Channel เพจพี่มิคีแล้วก็เพจคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกคนค่ะ
ลาไปแล้วค่ะ
ลาไปแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ